สวัสดีค่ะ เอ่อ ปอมีพระสมเด็จอีกองค์หนึ่งมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ องค์นี้สวยนะคะ เอ่อ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะคะ นี่ค่ะ ดูด้านข้างด้านหลังนะคะ องค์นี้สวยมากนะคะ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะคะ องค์นี้ เนื้อเขาจะเก่าๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าสีเนี่ยเขาจะไม่เสมอกันนะคะ สีเข้มสีอ่อนนะคะ องค์นี้ปอคิดแค่ สามพันห้าร้อย พอค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าสนใจแจ้งปอได้นะคะ มีรูปสตูนะคะ องค์นี้ เนี่ยค่ะ ดูด้านข้างนะคะ องค์นี้เขาจะมีเห็นเม็ดมวลสารนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเข่าของพระอะค่ะ จะเห็นเม็ดมวลสารเยอะเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยดูนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยแจ้งปอมาได้ เดี๋ยวปอส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ เอ่อ ทางข้อความนะคะ มีรูปศัตรูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อสวยนะคะ เนื้อสวยพิมพ์สวยนะคะ องค์นี้ เนี่ยค่ะ ดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็สวยนะ นี่ดูข้างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดูด้านหลังนะ เนื้อเขาจะเก่าๆนะคะ พิมพ์ด้านหน้าเขาสวยนะคะ องค์นี้พิมพ์สวยมาก เนี่ยค่ะ ดูเต็มๆนะคะ เห็นเม็ดมวลสารชัดเลยนะคะ ตรงเข่าพระนะคะ เดี๋ยวมาดูผ่านกล้องกันนะคะ นี่ดูผ่านกล้องนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นเม็ดมวลสารนะคะ เห็นชัดเลยนะ กดติดตามเพจบ้านสวนน้องกอข้าวได้นะคะ ปอมีลงพระสมเด็จทุกวันนะคะ เอ่อ ราคาก็จะมีถูกบ้างแพงบ้างนะคะ ปะปนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ดูด้านหลังนะคะ สวยมาก นี่ดูด้านข้างนะ ด้านข้างนี้สวยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่สีพระองค์นี้เขาจะไม่เสมอกันนะคะ ความ เอ่อ สีเข้มอ่อนอะไรเงี้ยค่ะ สีผิวพระเขาจะไม่เสมอกันนะคะ นี่ดูด้านหน้านะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมแจ้งปอนะ ปอคิดแค่ เอ่อ สามพันห้าร้อย นะคะ เนี่ยค่ะ ดูเต็มๆนะคะ สวยดีนะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆสนใจอย่าลืมแจ้งนะคะ เนี่ยค่ะ ปอมีรูปศัตรูนะ เดี๋ยวปอน่าจะลงรูปศัตรูไว้ด้วย ค่อยๆดูนะคะ แต่ถ้าอยากดูชัดๆเนี่ยแจ้งปอมาได้นะ เดี๋ยวปอส่งเพิ่มให้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยมาก โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ